สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะโกก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ Google Trends นะคะในการวิจัยคำนะคะในการ search หา Keyword ในการทำงานใน Redbubble ของเรานะคะ ก็เคยนำเสนอวิธีการหลายๆ อย่างแล้วไม่ว่าจะเป็น Google Ad นะคะหรือว่า Google Planner นะคะในการหา Keyword หรือไม่ว่าจะเป็นการใช้ tool ต่างๆนะคะในการหา keyword แล้วก็จำนวนของคำค้นหาต่อเดือนใช่ไหมคะที่เคยแบบเสนอกันมาเยอะแล้วนะทีนี้วันนี้ก็จะหา tool ฟรีนะคะซึ่งจะช่วยเพื่อนๆในการหา trends นะคะในการนำไปใช้ใน Redbubble นะคะ อย่างเช่นแบบเพื่อนๆนึกไม่ออกว่าเอ้ยมันจะใช้ keyword หรือว่าคำว่าอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยว่าตอนนี้ผู้คนกำลังค้นหาอะไร Google Trends ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ซึ่งไวมากๆนะคะในการหาผู้คนที่หา keyword ต่างๆนะคะ สามารถทำให้เราอะเกิดเซลล์ได้เร็วขึ้นนะคะ จะว่าไปนะโกใช้ Google Trends นี่แหละในการทำ Etsy นะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้นะ ไม่ว่าจะเป็น Redbubble เอง Etsy เอง Amazon เองไอ้ Google Trends เนี่ยทำให้ร้าน Etsy ของโกเนี่ยได้เป็น Star Seller นะคะภายใน 2 อาทิตย์เท่านั้นเพื่อนๆ <laughs> โดยหา keyword จาก Google Trends นี่แหละว่าคนกำลังค้นหาคำว่าอะไร แล้วโกก็เอาไปทำงานใน Etsy นะคะ แล้วก็ปรากฏว่า เฮ้ยแบบเฮ้ยคนมันหาคำเหล่านี้จริงๆอะหาซื้อสิ่งเหล่านี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้ว Star Seller ก็คือจะต้องภายในเดือนนั้นก็คือไม่ใช่ภายในเดือนนั้นสิ ก็คือถ้า make sale ได้ประมาณ 300 เซลล์ใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น Star Seller ใช่ปะเออ แล้วรอบนั้น Etsy ก็ประสบความสำเร็จไปนะ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็อาจจะเอามาใช้กับRedbubble นะคะ แต่ว่า Redbubble ก็ยังก็มีเซลล์ออกเรื่อยๆนะเพื่อนๆที่หามาจาก Google Trends นะคะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้ tool หลายๆ อย่างในการประกอบในการทำงานของเราด้วยเนาะ โอเคค่ะ Google Trends ตอนนี้หน้าตาเปลี่ยนฟีเจอร์ไป เยอะมากแทบจำไม่ได้ น่าจะเปลี่ยนไปประมาณ 2 อาทิตย์ก่อนนะ เพราะว่าเปิดเรื่อยๆก็ยังหน้าตาเหมือนเดิมนะ แต่ตอนนี้เป็นหน้าตาใหม่นะคะ ก็มาดูกันละกันว่าหน้าตาใหม่เนี่ยมันทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นมันจะ default มาที่ Thailand ก็คือประเทศ ของคนที่ใช้งาน Google อันนี้นะคะ เพื่อนๆก็ไปเลือก default เป็น United States ก่อน โอเค Explore ตรงนี้ จริงๆแล้วอะถ้าเรารู้ keyword แล้วอะเราก็จะสามารถใช้ tool อื่นได้แหละ ไม่จำเป็นต้องใช้ Google Trends หรอก นะคะ แต่ว่า Google Trends มันก็สามารถทำให้เราค้นหา keyword ใหม่ๆได้รวดเร็วเหมือนกันแหละเพื่อนๆ แต่ทีนี้อยากจะให้เพื่อนๆเห็นการหา keyword ของตัวโกเองนะ แบบกว้างๆเลยว่าเราจะเอาไอเดีย keyword มาจากไหนนะ อันนี้ก็เป็นexplore ก็คือเรื่องที่กำลังเป็นเทรนด์ในตอนนี้ของ United States นะคะ ก็จะเป็นพวก Trump อะไรอย่างเงี้ย เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเป็นพวกบาสเกตบอลยูเครน นะคะ แล้วก็เป็นพวกออสการ์ International Women's Day อันนี้มันเลยมาแล้วแหละ แต่ว่าจริงๆก่อนหน้านั้นนะปู่ก็เอา keyword ตรงเนี้ยประมาณ2-3 อาทิตย์นั่นแหละ ก็เห็นเหมือนกันว่ามี keyword คำนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้มันผ่านไปแล้ว8 March นะคะ ทีนี้ก็ได้ลองเข้าไปดูในพวกออสการ์ แล้วก็เป็น International Women's Day ด้วยอะเพื่อนๆ มันก็ตกผลึกออกมาว่า มันจะเป็นเรื่องของคนดังใช่ไหม เป็นเรื่องของคนดังไม่ว่าจะเป็นออสการ์เนี่ยต่างๆเนี่ย ซึ่งไอ้ keyword เหล่านี้เราเอาไปใช้เนี่ยมันก็เสี่ยง ต่อการโดนแบนใช่ไหมเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะมาใช้ได้เนี่ยมันก็จะเป็นหัวข้อเพื่อนๆมันจะเป็นหัวข้อเป็น topic ประมาณว่าอย่างออสการ์ใช่ไหม มันก็จะ เป็นเกี่ยวกับคนที่ได้รับรางวัลออสการ์แล้วspeech หรือว่าคำพูดของเขาเนี่ยมันจะกลายเป็นมีมนะเพื่อนๆอย่างเช่น International Women's Day เหมือนกันเนี่ย อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นพวก เนี่ย First Woman to climb Mount Everest อะไรประมาณเนี้ย มันเกี่ยวกับพวกความสำเร็จต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นเนี่ย First American Woman in Space เงี้ยเพื่อนๆ เนี่ยเอาไปทำ keyword ได้เลยนะ แต่การที่ระบุชื่อหรือว่าเจาะจง องค์กรของเขาลงไปอะอย่างเช่น NASA หรือว่าเป็นชื่อของนักวิทยาศาสตร์หรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็ต้องไปดูก่อนนะว่า อะไรล่ะ trading ต่างๆอ่ะ ลิขสิทธิ์ต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ มันเป็นคำต้องห้ามหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ย อย่าง Women in Construction เนี่ย มันก็เป็น topic ของทั่วโลกเลยที่พูดกันถึง ภายใน 1 ปีที่ผ่านมานะเพื่อนๆ เราก็สามารถเอาตรงนี้ไปทำงานของเราได้นะคะว่าเฮ้ยผู้หญิงในวงการของการก่อสร้าง หรือว่าพวกวิศวกรอะไรประมาณเนี้ย มันมี keyword อะไรนะ มันคล้ายๆเป็นไอเดียนะเพื่อนๆนะ Women in Politics พวกเนี้ยหรือว่า Women in Sport เนี่ย พวกเนี้ยมันจะเป็น ถ้าเพื่อนๆดูมาระยะหนึ่งเนี่ย เราจะเห็นว่าไอ้สิ่งที่เราเอาไปทำงานของเราได้ก็คือ quote หรือว่า inspiration ของคนที่ประสบความสำเร็จเหล่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อตกผลึกออกมาแล้ว วันนี้โกจะขอใช้คำว่า quote แล้วกันนะ ซึ่งเป็นคำที่เห็นได้ง่ายๆนะ ใน Redbubble ด้วยเช่นเดียวกัน Explore ตอนนี้ Google Trend นะคะ รวดเร็วมาก รวดเร็วขึ้น ก็คือเขาจะ drop default ไว้ที่ past day ก็คือ 1 วันที่ผ่านมาเนี่ย มีคนพูดถึงเรื่อง quote เนี่ย เรื่องอะไรบ้างนะคะ ซึ่งปกติเนี่ย เขาจะ drop default เป็น past 12 month ก็คือภายใน 1 ปีเนี่ย พูดถึง quote เรื่องอะไรบ้างใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ Google ปรับโฉมใหม่เร็วขึ้น drop default เป็น past day นะคะ หรือถ้ามันไม่ทันใจเพื่อนๆ เพื่อนๆเป็น past 4 hour ก็ได้เพื่อนๆ 4 ชั่วโมงที่ผ่านมาพูดถึงเรื่องอะไรอะไรประมาณเนี้ย แต่ส่วนใหญ่ quote ที่มาเร็วๆไปเร็วๆเนี่ย ก็จะเป็นพวกNetflix ใช่ไหมหนัง ต่างๆ หรือว่าเป็นพวกคนดังต่างๆ เป็นมีมต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเสี่ยงต่อการติดลิขสิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะไปดูก็ได้นะ แต่วันนี้ที่จะยกตัวอย่างก็คือหามาแล้วแล้วด้วยแหละ นะ เอาเป็น past day past day 1 วันที่ผ่านมา โอเค ทีนี้ก็ เพื่อนๆก็ลองไปดูนะ Release Topic ของ quote วันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ quote วันเสาร์เพื่อนๆ quote วันเสาร์นะคะ เป็นอันดับหนึ่ง แล้วคำที่เกี่ยวข้องจะอยู่ตรงนี้เพื่อนๆ Saturday Inspirational Quote Happy Saturday Quote นะคะ ทีนี้เพื่อนๆลองเข้าไปดูหลักๆเลยก็ได้ ถ้าเราลองสังเกตดูอ่ะ keyword ที่มาเร็วๆเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีข้อมูลขึ้นนะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะสามารถ search คำนี้ไปเลยก็ได้ Saturday Morning Inspirational Quote นะคะ จะเอาไป search หาใน Redbubble ก็ได้ แต่ทีนี้โกอยากให้เพื่อนๆเนี่ย research ลึกเข้าไป กว่านั้นนิดนึงก็คือคำหลัก Release Topic ที่เกี่ยวข้องเนี่ย เขา มีคำว่าอะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็จะมีคำว่า Saturday morning เงี้ย morning blessing อะไรประมาณเนี้ย Internet meme นะคะ ลองเข้าไปดูก็ได้ Saturday morning เข้าไปดู หลักๆมันก็คือการ blessing good เป็นพวก คำเป็นโค้ดดีๆ เป็นคำดีๆในตอนเช้าอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ จริงๆอ่ะ อันนี้มันเป็น keyword ที่ มันค่อนข้างยาวนะเพื่อนๆ คิดว่าคนจะ search เข้าไปใน Redbubble ไหม <laughs> เพราะฉะนั้นโกก็จะแบบว่า keep มันไว้ก่อนเพื่อนๆ keep มันไว้ก่อน เก็บมันไว้ก่อน นะ แล้วทีนี้เราไปดู โอ้ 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 พอเรา refresh ใหม่มันก็ขึ้นมาใหม่นะเพื่อนๆ เป็น Happy Saturday Quote นะ เนี่ยทุกครั้งที่เรา refresh อะมันก็จะขึ้นอันดับ rank แข่งกันอยู่อย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ แต่ทีเนี้ยโกอยากให้ดูอันนี้ดีกว่า เพราะเตรียมมาแล้วแหละ เพราะเมื่อเช้าดูมาแล้วคำนี้ขึ้นก่อนเป็นอันดับหนึ่ง <laughs> แต่ตอนนี้คีย์ไปคีย์มามันเป็นอันดับที่5แล้วเพื่อนๆ นั่นแสดงว่าตอนนี้คนกำลังค้นหาคำคำนี้มาก Saturday Morning Quote คือเตรียมมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอโทษที ถ้าเพื่อนๆจะดูอันดับที่1ก็ได้นะ อันนี้อยากจะเล่นให้ดู ลอง copy คำนี้ ไปใส่ใน Keyword Planner นะเพื่อนๆ ว่า แนวโน้มของความเป็นไปได้ ว่าคน search หาคำนี้ กี่เดือน แล้วก็มีคำเกี่ยวข้องว่าอะไรบ้างนะคะ ให้ไปดู อันนี้เคยสอนไว้แล้วนะ อ้ออย่าลืมไป default เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็น United States ด้วยนะคะเพื่อนๆ วาง get result แน่ เห็นไหม ขึ้นมาแล้ว <laughs> เตรียมไว้แล้ว <laughs> เตรียมไว้แล้ว เห็นแล้วว่ามันเยอะมากนะคะ competition เพื่อนๆดูได้ competition สูง ก็คือลูกศรหัวลง แต่ถ้าลูกศรหัวขึ้นก็คือดู low สุดๆ นะคะ ก็นี่ positive good morning Saturday เนี่ย เพื่อนๆเอาไปใส่แท็กไว้ใน Redbubble ได้นะคะคำว่า positive morning quote Saturday อะไรประมาณนี้เพื่อนๆเยอะมากดูนะคะ ว่าเทรนด์มันกำลังมานะ 1K ถึง 10K เนี่ย แล้วก็ low competition มาก จากคำว่า positive good morning Saturday นะคะ เนี่ย keyword เนี้ยกำลังมา Saturday quote morning นะคะ บวก 900 ก็คือตอนนี้กำลังขึ้นเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้มันอาจจะเปลี่ยนไปจาก 100 ถึง 100 อาจจะเป็น 1K นะเพื่อนๆนะ นี่นะ ลองดูเนี่ย Saturday morning prayer quote นะ เนี่ย Keyword เหล่านี้เพื่อนๆ keep keyword หลักใหญ่เป็นSaturday morning quote แต่ไอใน title ของเพื่อนๆนะคะ ที่จะเอามาทำงานของเราใน Redbubble อ่ะเนี่ยเพื่อนๆสามารถเนี่ยใส่คำเหล่านี้เป็น title ก็ได้ Good morning Saturday blessing นะคะ เข้าไปดูในPinterest ก็ได้ว่ามันมี quote อะไรบ้างนะคะ ประมาณนี้นะ อันนี้ให้เห็นแล้วว่า เอ้ย มันกำลังมาจริงๆนะ นะคะ หรือว่าเอามาใส่ใน Google เพียวๆก็ได้ อันนี้มี extension ในการหา keyword เยอะมากนะคะ เมื่อก่อนเคยใช้ keyword everywhere เพื่อนๆ เลิกใช้ไปละ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่ว่ามันมีแบบตัวถูกไง <laughs> เนี่ย Keyword Surfer นะคะ แล้วมีอีกตัวหนึ่งเป็น Uber Suggest นะคะ อันนี้ก็ไม่ฟรีนะ อันนี้เสียตังค์ แต่ว่าถ้าลองไปติด extension เขาแล้วเขาก็เหมือนมีกำหนดคำต่อวันด้วยเพื่อนๆ บางทีใช้ไปใช้มามันก็หมดนะคะ เนี่ยเอามาใช้ได้นะคะ ลองไปใช้ดูได้นะ Uber Suggest นี่ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ให้ keyword ต่างๆ เรามาแล้วก็ให้จำนวนของคนที่ search หาด้วยนะ ก็จะต่างกันออกไปนะคะ แต่ว่าเป็นไอเดียให้กับเราได้นะโอเค ต่อไปเข้าไปดูใน Redbubble กัน ว่ามีคนทำ keyword นี้กี่คนนะคะ Saturday morning quote จะ copy ให้เราไหม โอเค Saturday morning quote มีประมาณ 718 result เพื่อนๆ น่าทำมากนะคะ นี่เรามาดู best selling เราก่อน best selling อันนี้ไม่เกี่ยวเลย just a girl นะคะ มันอาจจะเป็นแท็กที่มันถูกจับขึ้นมา แต่ว่าจริงๆ แล้วอาจจะไม่เกี่ยวข้องนะเพื่อนๆ นี่ Saturday is like the rainbow เพื่อนๆ best selling ดูก่อนนะคะ เช็คก่อนว่ามันขายได้จริงๆไหม เข้าไปในร้าน <laughs> Most relevant ก็ขึ้นมาแล้ว ดู best selling สิน่าขายออกเพื่อนๆ ถ้าเขาอยู่ตรงนี้แสดงเขาขายออกมากๆเลยนี่เห็นไหม quote ไม่มีเฉพาะแค่ไม่ได้มีเฉพาะแค่Saturday นะ มี Thursday Tuesday Friday เนี่ย เราเอาสามารถเอามาใช้ได้ Saturday อยู่ตรงนี้เพื่อนๆ ขอโทษที นี่ Saturday อยู่ตรงนี้แสดงว่าเขาอะขายได้หมดเลยนะ quote เหล่านี้มีรูปภาพเป็นแมวอะไรก็ว่าไปนะคะ ใช้ได้เพื่อนๆ 718 ไม่เยอะเลยนะ เอาไปทำ keyword กันได้นะคะ หรือไม่ เมื่อกี้เช็คแล้วใช่ไหมคะว่าเขาขายได้หรือเปล่า เขามีการขายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกัน ว่า keyword เนี้ยมีคนทำไหม Saturday is like the rainbow เนี่ย จะได้ประกอบการตัดสินใจว่ามันมีกี่คน 37 result เพื่อนๆ มีอยู่แค่อันเดียวนะ เท่าที่ดู นอกนั้นก็คล้ายๆ spam tag หรือว่าอะไรมันติดมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ นี่ไง โดน spam tag มา โอเค หวังว่าเพื่อนๆจะมีเซลล์กันเยอะๆทุกๆคนนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ